โอเคได้เลยไหมคะ พี่ได้แล้วได้แล้ว เออเป็นไงบ้าง
ครับผม
โอ้ กระแสตอบรับแบบว่าดีสุดๆตอนเนี้ย
ก็ ดีใจมากๆเลยที่แบบพี่ๆทุกคนแบบเห็นพวกเรามากขึ้นแล้วก็แบบสนับสนุนพวกเราตลอดเลยก็ขอบคุณพี่ทุกคนมากๆนะครับผม
ขอบคุณครับดีใจมากๆเลยครับที่รู้สึกว่าเราแบบได้เติบโตขึ้นเราครอบครัวเราก็ได้เติบโตอีกมากขึ้นอีกครับก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่คอย support พวกผมมาตลอดนะครับผม
พูดพูดไม่ได้ซีนปิดกล้องมันยังไงยากไหม
ซีนปิดกล้อง
อุ้ย ผ่านไปแล้วไงซีปิดก็ออกมาให้ทุกคนดูแล้วก็ยากไหมหรอก็ไม่มันก็มันก็มีความยากแต่ว่ารู้สึกว่าแบบอันก่อนน่าจะยากกว่าละกันเพราะว่าอันนี้เป็นแบบอันสุดท้ายแล้ว
เออ มันชิวละ
อืม
มันแบบมันเคยถ่ายแบบคล้ายๆแบบนี้มาแล้วไง
อ
เอือ
มอ๋อมีแบบมีประสบการณ์มาแล
มีประสบกา
้ว
มันมีประสบการณ์มาแล้วมัน
รณ์มาพอสมควร
ครับ
เขินไหมมันยังเขินอยู่วะ
ก็เขินอยู่
เออ
นิดนิดนึงครับ
แล้วเป็นไงพอตอนไปดูแบบพอตอนไปดู reaction แบบโหแต่ละคนแต่ละคน
ก็คือตอนไปดูก็
ก็คือ
แบบที่ทุกคนเห็นเลย
อย่าลืมซื้อหมอนมาไว้ด้วยนะครับ
เออ
เพราะว่าเราต้องจิกหมอนแน่นอน
จริง อี พี สิบสองนี่คือบอกว่า
แสดงว่าอีพี
ยิ่งกว่า
สิบสองจะยิ่งกว่าอีกเหรอ
หมอนขาดหมายถึงพี่ๆจิกหมอนขาดอืม
อ๋อแล้วยังไงแล้วเราแล้วเราแล้วเราไหนโฆษณาแบบนี้ อี พี สิบสองมันจะยังไง
มันก็มันก็ยิ่งกว่า อี พี อื่นๆไงเพราะเป็น อี พี จบแล้ว
มันเขินจนต้องไปหลบหลังพี่โชยเหรอก็
ว่า
คือเฮ้ยพูดพูดในซีนได้ใช่ไหมครับ
อะไรอ่ะ
นิดหนึ่งคือผมกับน้องก้องตะคริวกิน
จริงเลยเหรอมันมันเกรงขนาดนั้น
ใช่ ตะคริว กินจริง
อ๋อเรียกได้ว่าทุกคนต้องไปรอลุ้น
ๆครับโหบอกเลยว่า
ใช่เป็นซีนที่แบบเราใช้เวลาถ่ายพอสมควรนานเลยแหละ
นาน
เป็น
เออ
นานเก็บ
ซีนที่แบบพวกเราทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจมากๆในการถ่าย
เก็บ detail เยอะมากแล้วแบบผมกับน้องก้องก็คือตั้งใจมากๆเลยครับอยากให้ซีนนี้ออกมาเป็นซีนที่แบบดี
แล้วเป็น
สมกับแบบซีนจบของซีรีส์ซีรีส์หมื่นฟ้า
แล้ว แล้วเป็นไงตอนนี้ทุกคนอินคู่เรามาก
ก็ก็ขอบคุณไม่ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากขอบคุณเหมือนกันเพราะว่าแบบ
ๆเออ
ดีใจที่แบบทุกคนแบบชื่นชอบพวกเราแล้วก็แบบคอย support พวกเราตลอดเลย
เออ
ครับ
แต่มีคนแต่เขาแอบอยากเป็นดอกกล้องโทมัสเนอะ
ก้องโทมัสเหรอ
เมื่อกี้เห็นพี่เขาพูดผมก็แค่พูดตามเฉย
กล้องโทมัสถ้ามันย่อมันจะเป็นกทมนะ
อ๋อ
ๆใช่ไหม
นี่
ใช
ล่ะเป็นด้อม่เมืองหลวงนะ
ถ้ามันเป็นโทมัสกล้องมันจะดีกว่าใช่ไหม
มันจะเป็นด้อมเมืองหลวงนะ
อืมก็คือแบบก็พี่พี่ก็ไม่ติดนะครับ
เห็นไหมล่ะ
อ่ะ
แต่คือระวังพี่เอาคืนแล้วกันพูดแค่นี้
เอ้ ยระวังโดนเขาเอาคืนแรงนะไม่กลัวเหรอ
เจอแบบโทมัสก้อง
โอ๊ยพี่โทกล้าทำน้องกล้องเหรอน้องกล้องน่ารักขนาดนี้
โอ้ย
โอ้ย
อะไร <laughs> ยังยังยัง
อีกเลยเหรออีก
โอ้ย
เอออันนี้ acting แบบ
โอ้ย
ยังยัง
ยัง
อ๋อ
เออแต่ว่ามีซีนหลายซีนซีนน่ารักน่ารักหลายซีนเนี่ยแบบซีนที่ไปทานขนมหวานอะไรเงี้ยหลายคนบอกว่าแบบนี่มันไม่ใช่พี่หมื่นฟ้ากับน้องที่รักมันโทมัสก้องหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
อันไหนอะครับขนมไหนอะ
ที่ไปทานขนมหวานที่ป้อนอะไรอย่างเงี้ย
คอนโดพี่หมื่นฟ้า
อ๋ออันพ่อหมายถึงว่าอ๋อ
อืมเราต้องเราต้องเราต้องบอกเหรอว่าซีนไหนซีนที่คุณอิมพอไว้กันน่ะ เงียบเลยพี่โทยังไง
พี่โทรเลยพี่โทรพูดเลย
พี่โทยังไงสิ
ครับก็คือจริงๆแล้วมีมีความ improvise บ้างแล้วก็แบบมี blocking ด้วยครับ
แต่ว่าใน
เขาเขา
ก็คือแบบซ้อมซ้อมมาแล้ว
เบื้องหลังพี่ต้าบอกว่าแบบเอาเลยนะแบบ
เขา blocking นะเขา blocking บอกว่าให้นั่งอยู่ตรง อยู่ตรงนี้นะเพราะว่ากล้องอ่ะจะตั้งอยู่ประมาณนี้ให้เล่นได้แค่ในละแวกนี้เท่านั้น
โอเคอืม ใช่ครับ
พี่โทดูแบบเป็นคนคลั่งรักนะคะ หรือว่าเพราะเขาน่ารักจนเราต้องคลั่ง
ผม ผมเป็นคนที่รักใครแล้วจะข้างรักครับ
อ๋อ
อืม
แล้วคนโดนคลั่งล่ะคะเป็นยังไง เป็นยังไงบอกสิ
ครับผมก็ก็ก็ดีครับผม
อ๋อก็ดีใช่ไหมโอเคงั้นพี่ก็ข้างรักละกันอืม
ก็ดี
เออถามน้องก็สตรอเบอรี่เค้กช็อกโกแลตอะไรอร่อยสุด
ผมได้จริงๆก้องอ่ะเป็นคนชอบกินสตรอเบอรี่อยู่แล้ว
เออ
แล้วไงต่อ
แต่ว่าแบบช็อกโกแลตคือคือชอบกินเป็นบางครั้งแต่ว่าชอบสตรอเบอรี่ครับ
แล้ว อ๋อ
ก็คือชอบสตรอเบอรี่
ชอบสตรอเบอรี่
อ่ะแล้วสตรอเบอรี่เค้กช็อกโกแลตพี่โท
โอ้ย งั้นเลือก ทุกอันเลยแล้วกัน
โอ้ย
เลือกไม่ถูก
ใช่เพราะแบบมันเป็นสิ่งที่สมควรที่จะมีอยู่
อ๋อ
อยู่ในชีวิตเรา
ใช
อ๋อ
่
แต่พี่เลือกกล้องนะ
กล้องกับช็อกโกแลตดูไบ
อื
เลือกยากเหรอ
โ
เราก็กิน
ม
ห
ช็อกโกแลตเราไปป้อนกล้องไงเราก็ได้ได้ทั้งกล้องเลย
อุ้ยได้เลยช็อกโกแลตดูไบโอ้โหได้เลยครับป้อนช็อกโกแลตดูไบทั้งอันนะ
ไม่เอาได้ไหมอ่ะ
ก็เหมือนที่ป้อนสตรอเบอรี่ก็ได้ไง
ช็อกโกแลตดูไบมันไม่อร่อยอ่ะ
ใช่เอาเอาขอแบบนั้นเลย
อะไรอะไรไม่อร่อย
ช็อกโกแลตดูไบมันไม่อร่อยอ่ะมันเหมือนนั่นอ่ะ
อ๋อน้องกล้องน้องกล้องไม่ชอบกิน
มันเหมือนนั่นอ่ะ เออฮิปโปอ่ะ
แล้วสตรอแล้วสตรอเบอรี่อร่อยไหมล่ะ
ไปรู้ไปรู้ได้ไง
สตรอเบอรี่อร่อย
อ๋อชอบกินสตรอเบอรี่ใช่ไหม
สตรอเบอรี่อะไรสตรอเบอรี่ที่เรากินเองหรือที่สตรอเบอรี่คนอื่นป้อน
สตรอเบอรี่ มรกต
คือตอนนี้สายมันพันแล้วเหรอ
เออน้องกล้อง <laughs> น้องกล้องเขินแล้วแบบชอบทำ
เออคืออะไรเขินพี่โทเหรอ
ทำเล่นเล่น
เขินแบบทุกอย่างเลย
เขินทำไมไม่เห็นน้องเขินเลยเนี่ยบอกเมื่อกี้ซีน แบบนั้นยังชิวๆอยู่เลย
มันก็ก็ก็ไม่ได้ชิลนะก็ก็
สบายมาก
ก็ก็เขินอยู่
ก็ก็มีก็มี
แต่ว่าแบบมันเป็นซีนสุดท้ายแล้วไงมันก็แบบ
มันก็ปล่อยจอยปล่อยใจอะนะปล่อยใจไปอยู่กับเขา
เย็น ใช่ครับ ปล่อยใจไปอยู่กับพี่หมื่นฟ้าและน้องที่รัก
ใช่ใช่ใช่ใช
เออเราไม่เราเราไม่ปล่อยมาหาเราไม่เราไม่อยาก
่
ครับ
ได้ใจเขาหรอ
เราเรา เราน่ารักอยู่แล้ว
เออเขาน่ารักแค่ไหนตอนนี้เขาน่ารักแค่ไหน
รู้สึกว่าตอนนี้ ก็ ก็ค่อนข้างน่ารักละกัน เหมือนที่น้องก้องบอกว่าก็ดี และเล่นอีกแล้วเล่นสายอีกแล้ว
อ่ะอ่ะ
ยังไงเขินเหรอเขินพี่โทเหรอ
ไม่ก็แบบ
เขาก็จีบเรามาตั้งหลายเดือนแล้วมันจีบมาเป็นปีแล้วมันยังไม่ชินอีกเหรอ
ปก ก็ปกติครับไม่ไม่ไม่ได้เขินขนาดนั้น
ไม่ได้ปกติที่เขาจีบเรา
มันไม่ได้เขินขนาดนั้นก็แบบเขินพอประมาณ
ต้องนูนท็อปใหญ่เลยค่ะเออพี่โทเป็นไงช่วงนี้เก่งได้ข่าวว่าเก่งจีบเก่ง
<laughs> ไม่ไม่เก่งครับไม่เก่ง
อ๋อเพราะว่าเราจีบแล้วหรือว่าเราคลั่งรักแล้ว
เราเราเป็นคนที่จีบไม่เก่งแต่ว่าแบบถ้าเกิดว่า เรา เล็งใครคนหนึ่งไว้ก็อยากให้แบบอยู่กับเขานาน
เอา
ๆแบบ ใช่ประมาณนั้น
แล้วเวลาเล็งเราทำยังไงคะ
เล็งเหรอครับ
เออ
โอ้ยเกือบโดน
เขาบอกว่าเกือบโดนนะยังไม่โดนเลย
เกือบอุ้ยไหนไหนขอโทษขอโทษขอโทษนะ
มาถึง มาถึงไม้
เอ้ย
<laughs>
โดนไหมล่ะ
เจ็บไหมไหมโดนไหม
โอ้ยเจ็บ
ตรงไหนตรงไหน
เออโดน เต็มเต็มตาเลยเมื่อกี้
โอ้ยเต็มเต็มตาเลยเหรอไหนขอดูหน่อย
เฮ้
โอ้ย
ย
นี่ไงเพราะว่าเขาข้างรักอยู่ตอนนี้
แล้วคือน้องก้องชอบบ้าจี้ผมด้วยครับเอ้ย
ฮะ
<laughs> น้องก้องชอบจักรจี้ผมด้วย รู้สึกว่า love language ของน้องก้องก็น่าจะเป็นการแกล้งโทมัส
อ่า
ครับ
ไม่จริงก็ไม่เคยแกล้งใครมาก่อน
ไม่เพราะเขาแกล้งเขารักไงพี่โท
อ๋อรักหลอกจึงหยอกเล่น
ใช่แต่ว่าเขาไม่รักหรอกนะเขารักจริงรักจริงป่ะคะ
อ๋อ น้องก็เลยไม่หยอกเล่นน้องเลยแกล้ง เล่นสายอีกแล้ว
อยากให้โอกาสแล้วก็คนเก่งของพี่หายไปไหนเนี่ย
ครับผม
เออ อ่ะสุดท้ายต้องพูดหน่อยสิขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบว่า support เรามาตั้งแต่แบบใน Friendship มาจนถึงตอนนี้กำลังจะสู่
โอ้ย
อี พี สุดท้ายของกี่หมื่นฟ้าละ
ครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะครับที่แบบ แบบตามพวกเราและให้กำลังใจพวกเรามาตลอดแบบบางคนก็ตั้งแต่แบบ ดี เอ็ม ดี Friendship หรือว่าแบบบางคนก็ก่อนหน้านั้นอีกตั้งแต่แบบดี
ดี เอ็ม ดี Friendship ครับ
เอ็ม ดี Line Up เลยที่แบบเปิดตัวพวกเรารอบแรกก็
อืม
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามมาแล้วก็แบบทุกคนที่เข้ามาใหม่เรื่อยๆด้วยก็เรายินดีต้อนรับทุกคนนะครับเพราะว่าแบบ เราก็แบบดีใจที่มีคนมารักพวกเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย
ใช่ครับ เราก็เป็นแบบนักแสดงใหม่ด้วยซึ่งก็แบบได้เจออะไร หลายๆอย่างที่ใหม่ๆแล้วแบบพวกเราก็จะพยายามให้สุดเต็มที่นะครับเพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็ทำผลงานออกมาดีให้พวกพี่ๆได้รับชมกันนะครับ แล้วก็อยากบอกพี่ๆแฟนๆทุกคนเลยว่า เอ่อขอบคุณมากๆครับที่คอย support พวกผมมา ตั้งแต่ ดี เอ็ม ดี Friendship จนถึงแบบ ตอนนี้ก็ขอให้อยู่กันไปนานๆนะครับ
ครับก็ พวกเราก็จะอยู่ให้ทุกคนรักไปนานๆเหมือนกันนะครับผม
ครับโทมัสก้องอยู่ตรงนี้ครับ
เออโทมัสก้องอยู่ตรงนี้ขอบคุณคนอื่นมาเยอะแล้วให้พี่โทพูดถึงน้องก้องหน่อยสิตลอดเวลาปีหนึ่งใช่ไหม
ก็
หนึ่งปี
เป็นยังไงบ้างหนึ่งปีของเราโทมัสก็
ครับเอ่อ
ต้องบอกเขาสิหันหน้าบอกพี่ทำไมเนี่ย
ก็รู้สึก
เฮ้ยยังไงล่ะ
ไม่ขึ้นใหม่ครับก็พี่อยากบอกว่าขอบคุณน้องก้องมากที่ คอยอยู่ข้างๆพี่มาตลอดไม่ว่าพี่จะเป็นอะไรก็ตามไม่ว่าพี่จะแบบบางครั้งพี่อาจจะอ้อแอะ อาจจะอองๆบ้างแต่น้องก้องก็คอยช่วยพี่ ทำให้ มันแบบเกิดผลแล้วก็ ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ขอบคุณจริงๆที่อยู่กับพี่
ครับผมก้องก็ขอบคุณพี่โทเหมือนกันที่แบบอยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งเลยก็ ขอบคุณที่แบบอยู่เป็นเพื่อนก้องแล้วก็แบบเล่นกับก้องมาตลอดแล้วก็ ถ้าแบบไม่มีพี่โทก็คงแบบพวกเราสองคนก็อาจจะแบบไม่ได้มาอยู่จุดนี้ในวันนี้ด้วยก็ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ อ่า ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับก้องโท
ะ
ับ
มัสครับ
โทมัสก้องครับ
<laughs> ไม่ว่าอะไรก็น่า